ค่ะ ก็คือสามสร้างนี่คือสร้างที่หนึ่งก็คือสร้างความมั่นคงทางอาหาร คือทุกคนมันต้องทานอาหาร แล้วก็ การปลูกพืชผักทานเองก็คือเป็นการลดรายจ่าย แล้วก็จะได้ผักที่ปลอดภัยปลอดสารพิษนะคะแล้วก็สร้างความมั่นความสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ก็ถ้าการปลูกพืชปลูกปลูกพืชผักปลูกต้นไม้ก็จะทำให้ร่มรื่นมีอากาศที่สดชื่นค่ะ แล้วก็สร้างสร้างความคุ้มกันทางสังคมก็คือเป็นการเข้าร่วม เป็นการคือสืบทอดสืบทอด วัฒนธรรมอะค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้นำต้องทำก่อนนะครับ ผมชื่นชมจริงๆว่าคนของโครงการพัฒนาชุมชน วันนี้น้อง ทำเป็นแบบอย่าง แล้วก็จะเริ่มจากที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรณรงค์เรื่องของการปลูกผัก ซึ่งเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำรินะครับของกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ทำและเห็นเป็นมรรคเป็นผลอย่างแท้จริง และก็เป็นครอบครัวตัวอย่างนะครับในทุกเรื่อง ฉะนั้นในวันนี้ครับ ผู้นำฝ่ายหญิงที่จังหวัดลงให้กำลังใจผมเชื่อเหลือเกินว่านี่เป็นแบบขอให้น้องได้ขยายผลไปให้ครอบคลุมนะครับ ให้มีทุกบ้านให้มีทุกเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองบ้านนี้มีผลทุกคนละกันก็ขอฝากและขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเหวยนะครับ ได้ เป็นอย่างแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับ
มีบทบาทสำคัญมากที่สุดน้องไปพูดกับน้องนะครับขณะน้องเข้าเป็นผู้ทำปีเป็นผู้กำหนดแผนในการพัฒนาใจมาน้องกำหนดว่าเออดีนะเราไว้ลงปริมาณนี้มาแต่น้องไม่ได้บังคับว่าต้องทำนะแต่น้องเสนอที่ประชุมใช่ไหมครับนั่นคือไอเดียสร้างของน้องนอกจากนอกจากที่เราทำอยู่องค์กรของเราเองในพื้นที่นะครับต่างห้องเองประธานผู้นำอาสาห้องอำเภอทุ่งใหญ่ ผมลงมาอยู่บนน้องกับอยู่มาอยู่บนน้องฐานะก็ไม่รู้เพราะผมไม่บอกแต่ไม่รู้นะครับแต่วันนี้ผมบอกให้ฐานจากเกณฑ์เด็กผู้ชายคนนี้กับพอจออยู่เราไม่เคยทนทิ้งชุมชนเพราะผมเป็นตัวแทนของอำเภอ